ต่อกันที่ความคืบหน้ากรณีโรงเรียนเอกชนสองภาษาที่มีคุณครูนะคะครูผู้ช่วยโรงเรียนอนุบาลเนี่ยแหละค่ะทำการทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจเด็กๆนะคะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในสังคมออนไลน์ช่วงนี้ต้องบอกว่านำเอาเรื่องนี้มานำเสนอถี่นิดนึงเพื่อเป็นการตีเหล็กนะคะต้องตีตอนร้อนๆเลยเพื่อให้สังคมเนี่ยตระหนักถึงความรุนแรงที่อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดนะคะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะผู้ก่อตั้งเครือโรงเรียนสารสาสน์วิทยานะคะมีการร่อนหนังสือคาดโทษผู้บริหารโรงเรียนในเรื่องของการใช้ความรุนแรงแล้วล่ะค่ะหากไม่ปฏิบัติตามเนี่ยก็จะต้องถูกลงโทษนะคะ โรงเรียนสารสาสน์วิทยามีการเผยแพร่เอกสารนะคะลงนามโดยนายพิบูลยงกมลค่ะเป็นประธานอำนวยการโรงเรียนในเครือสารสาสน์เรื่องการลงโทษนักเรียนนะคะส่งไปถึงหัวหน้าภาคหัวหน้าเขตและผู้อำนวยการโรงเรียนในเครือโดยระบุข้อความนะคะว่าทางโรงเรียนเนี่ยมีนโยบายไม่ลงโทษนักเรียนด้วยการตีหรือทำร้ายร่างกายให้ผู้บริหารอบรมครูให้ดูแลนักเรียนด้วยความรักด้วยการอภิบาลห้ามตีนักเรียนโดยเด็ดขาดนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทราบกันมานานแล้วค่ะแต่ว่ายังคงมีคนฝ่าฝืนอยู่เป็นประจำที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะผู้บริหารระดับหัวหน้านะคะรวมทั้งผู้อำนวยการเองเนี่ยไม่ใส่ใจในเรื่องเหล่านี้บอกไปหลายครั้งแล้วนะคะว่าให้ท่านอยู่ในห้องได้แค่วันละสองชั่วโมงนอกนั้นนะคะให้เดินตรวจแต่ว่าท่านเนี่ยปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแปลว่าท่านไม่เคยเดินตรวจเลยติดกล้องไว้ก็ไม่ดูเพราะฉะนั้นนะคะหัวหน้าภาคเนี่ยจะต้องไปตรวจสอบว่าผู้บริหารโรงเรียนคนใดที่ไม่ปฏิบัติตามนโยบายสั่งลงโทษดังนี้นะคะเริ่มจากทำใบทันบนค่ะต่อด้วยให้พักงานและให้ออกจากงานนะคะเป็นโทษหนักที่สุดสำหรับอาจารย์พิบูลนะคะเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนสารศาสตร์ที่วันนี้ได้กลายเป็นธุรกิจเครือข่ายโรงเรียนสองภาษาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ โดยประวัติเนี่ยก่อนหน้านี้ท่านเป็นเด็กวัดในศาสนาคริสต์นะคะเริ่มต้นชีวิตครูมาตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีที่ดรุณานุเคราะห์จากนั้นก็อยู่ในแวดวงการศึกษามาโดยตลอดค่ะในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะอาจารย์พิบูลเริ่มเปิดโรงเรียนเองแต่ว่ารายได้ไม่ดีนักค่ะจึงมองไปไกลอีกนะคะว่าโรงเรียนเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาด้านภาษาเขาก็เลยจัดการส่งลูกชายสองคนไปเรียนที่ประเทศออสเตรเลียซึ่งนั่นก็เป็นที่มาของการทดลองเปิดหลักสูตรภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Extra ที่สารสาสน์พิทยานะคะก่อนที่จะเปิดเป็นโรงเรียนสอนโรงเรียนสองภาษาแห่งแรกที่ใช้ชื่อว่าสารสาสน์เอกตราเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ขยายสาขาสร้างรายได้หลักพันล้านบาทต่อปีมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
คือในหนังสือของอาจารย์พิบูลนะคุณผู้ชมฮะแปลความง่ายๆก็คือว่าคืออาจารย์พิบูลเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าของสารศาสตร์นะฮะเป็นเจ้าของเครือเลยมีหลายสาขาคืออาจารย์อยากจะบอกว่าฉันเนี่ยจ้างเธอให้มาเป็นผอ.โรงเรียนให้มาเป็นผู้บริหารโรงเรียนให้มาเป็นหัวหน้า
ค่ะ อืม
แต่ทำไมไม่ไปเดินตรวจในโรงเรียนล่ะใช่ไหมคือเขาให้นั่งอยู่ในห้องได้แค่สองชั่วโมงที่เหลือเนี่ยคือให้ไปเดินตรวจกล้องวงจรปิดเอาไว้ติดก็ไม่ดูมันถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
ขณะเดียวกันนะฮะเมื่อวานนี้นะครับคณะผู้บริหารที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ที่ปากเกร็ดนนทบุรีฮะตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันนะครับมีกลุ่มผู้บริหารแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยที่รอรับฟังกันอยู่ก็ชี้แจงนะครับบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยทางโรงเรียน
นะคะ ขอโอกาสขอเวลาให้กับ ทางโรงเรียน ที่เราได้แต่งตั้ง
ได้มีการเรียกครูจุ๋มเนี่ยมาสอบถาม
ถ้าเราได้แต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นมา
ซึ่งครูจุ๋มเองก็ยอมรับว่าทำลงไปจริงๆ
ก็ขอโอกาสจากท่านผู้ปกครองได้ให้เวลา
พอทราบเรื่องราวแล้วทางโรงเรียนก็เลยให้พ้นสภาพความเป็นครูทันที
ที่จะให้ทางคณะกรรมการชุดใหม่ ได้ทำงาน
แล้วทีนี้มีครูอีกสามคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปที่ร่วมทำร้ายเด็กนักเรียนก็เลยให้พ้นสภาพโดยการไล่ออกทันทีเหมือนกันคือตอนนี้ที่แน่ๆเบื้องต้นมีสี่คนที่สารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ไล่ออกนะครับ ตั้งแต่เกิดเรื่องนะครับทางโรงเรียนเองก็ร่วมกับทางผู้ปกครองเข้าแจ้งความที่ตำรวจกับตำรวจนะครับที่สภ.ชัยพฤกษ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาและก็ทางโรงเรียนเองก็ได้พูดคุยกับผู้ปกครองที่เสียเสียหายในเรื่องนี้หลายท่านโดยเฉพาะด้านคดีความนะครับโรงเรียนนั้นก็ยืนยันจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองและก็จะดำเนินคดีกับครูจุ๋มรวมทั้งบุคลากรที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้จนถึงที่สุดซึ่งมีการตั้งทีมกฎหมายเนี่ยให้ไปดูแลอย่างใกล้ชิดส่วนมาตรการแก้ไขปัญหาที่ผู้ปกครองหลายท่านเนี่ยเขาลิสต์กันเป็นข้อๆนะคุณเนนะเยอะมาก
ค่ะค่ะ
เสนอให้กับทางโรงเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมในห้องเรียนนะครับ
ค่ะ
ปรับอาการปรับเกรดครูประจำชั้นแล้วก็การจัดนักจิตวิทยาเนี่ยให้ไปดูแลนักเรียนรวมทั้งแนวทางการเยียวยาเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับคณะผู้บริหารโรงเรียนก็บอกว่าจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งและขอยืนยันว่าจะทำตามแนวทางที่เคยให้สัญญาไว้กับทางผู้ปกครอง
ค่ะ
โดยวันนี้นะฮะเวลา สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเดียวกันกับที่เราเข้ารายการนะฮะทางโรงเรียนก็เริ่มมีการแถลงข่าวอีกครั้งนะครับเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวมีความคืบหน้าเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมนะฮะได้ดูบรรยากาศและกันถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันแปลกใหม่นะครับ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของครูจุ๋มนะคะ ที่จริงต้องบอกว่าเป็นอดีตครูแล้วแหละ เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยไล่ออกไปแล้ว
ครับ
นะคะ มีผลกระทบต่อทั้งทางตัวนักเรียนด้วย แล้วก็ผลกระทบเนี่ยมันก็ส่งไปถึงครอบครัวของครูจุ๋มหรือว่านางสาวจุ๋มเองนะคะ ในบ้านที่จังหวัดอ่างทอง ผู้สื่อข่าวนิวสิบแปดเดินทางลงพื้นที่ไปนะคะ ไปพบกับคุณแม่ของอดีตครูจุ๋มนะคะ มีหลานชายอีกสามคนอยู่ในบ้านด้วยกัน ซึ่งคุณแม่ก็ร้องห่มร้องไห้กับนักข่าวนะ ขอโทษสังคมแล้วก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยให้อภัยลูกของตนเองด้วยนะคะ เพราะว่าตนเองเนี่ยป่วยหลายโรค ลูกตัวเองไปทำงานก็ต้องหาเลี้ยง แล้วก็ไปเลี้ยงดูหลานชายอีกสามคนด้วยล่ะค่ะ เอาฟังเสียงคุณแม่ครูจุ๋มกันหน่อยค่ะ
มาหาป้านะป้าถ้าเขาเป็นอย่างเขาป้าจะอยู่ได้ไหมป้าอยู่ไม่ได้
อืม
แล้วเขาเป็นเสาหลักในบ้าน
อืม
วันนี้ หลานสามคนที่เขาอุปการะดูแลวันนี้เขานอกเลยเขาไม่ไปเรียนเขาว่าเขาจะออก
แล้วเราครูจุ๋มมาบ้านไหมบ้าง
ครูจุ๋ม
ไม่ได้มามาวันนั้นแล้วก็กลับไปแล้ว
ครูจุ๋มเป็นโสดไหมคะป้า
ก็มีแฟนอยู่
อ๋อ
อืม
แฟน
แต่ยังไม่ได้แต่งงานใช่ไหมคะ
แฟนเขานี่เขาอยู่ก็ทำงานก็ขับรถอยู่
ค่ะ
อืม
แต่เขาไม่ได้มีลูก
จ้ะ
เขาก็เลยอุปการะหลานสาม
เขา โอ้หลานนี่
เป็นลูกใครคะสามคน
สามคนเป็นลูกพี่สาวพ่อแม่เขาเลิกกันบางคนพี่ป้าไม่ได้โกหกลูกป้าเป็นคนดีมาก
อืม
รับผิดชอบในบ้านทั้งหมด หลานส่งหลานเรียนคนโตมหกคนที่สองมักจะเรียนช่างยนต์เมื่อเช้าเขาบอกแม่
ก็เป็นเสียงจาก background นะฮะครอบครัวของครูจุ๋มนะครับแน่นอนว่ามีคนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็เสียอกเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
ทีนี้นะคุณผู้ชมฮะเรื่องของครูจุ๋มเนี่ยยังไม่ทันหายร้อนปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยที่ผู้ปกครองเนี่ยไปรวมตัวกันที่โรงเรียนเพื่อที่จะขอกล้องขอดูกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมไงเพราะว่าก็ไม่มั่นใจละว่าลูกเราเนี่ยเรียนอยู่ในห้องเรียนเนี่ยโดนกระทำความรุนแรงไหม
ค่ะ อืม
ดูไปดูมาปรากฏว่าไปเจอครูอีกคนหนึ่งชื่อว่าครูอิ่วนะฮะเป็นครูอนุบาลหนึ่ง
ค่ะ
คลิปนี้แหละครับแต่เราต้องเบลอนะฮะคือมีการทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนเด็กอนุบาลหนึ่งนะครับโดยที่มีการจิกผมนะฮะดึงผมดันหน้าผากอย่างรุนแรงคือเหมือนกับว่าชี้ไปที่หน้าผากอะเด็กหงายเงิบอะ
ค่ะ
คือดูในคลิปเต็มเนี่ยนะฮะคือมีครั้งแรกยังไม่เท่าไหร่นะ
อืม
ผมก็นึกว่าเขาจะหยุดแค่นั้นนะคุณเนนะปรากฏว่าทำอีกทำซ้ำจนเด็กเนี่ยจะหงายเงิบนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผู้ปกครองท่านนี้เห็นแล้วบอกว่ารับไม่ได้อย่างมากเห็นคลิปนี้นี่โกรธเลยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดขณะที่แม่ของเด็กอีกคนนะครับก็บอกว่าเพิ่งจะรู้ว่าลูกเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายตั้งแต่เนอร์เซอรี่กลับบ้านมาเนี่ยมีรอยเล็บเนี่ยมันจิกอยู่ตามตัวแม่เนี่ยก็ถามลูกว่าเกิดอะไรขึ้นลูกก็บอกว่าเล่นกับเพื่อนนะฮะซึ่งตัวเองก็ตั้งข้อสังเกตตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่น่าใช่เพราะว่ารอยเล็บเนี่ยมันเป็นเล็บมันวงใหญ่ไงเหมือนเป็นเล็บของผู้ใหญ่ต่อมานะครับก็มีการเค้นถามก็เลยสุดท้ายก็รู้ว่าครูเนี่ยเป็นคนทำนะฮะแต่ครูเองเนี่ยก็ตอนแรกก็ไม่ยอมรับนะบอกว่าเด็กเนี่ยเล่นกับเพื่อนนั่นแหละครับซึ่งพ่อแม่พอดูคลิปวงจรปิดเพิ่มเติมกันนะครับก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีคดีกับครูอิ่วด้วยนะฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งครูที่โผล่เข้ามา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับผู้ปกครองอีกท่านหนึ่งนายสาธิตเหมือนสะอาดครับบอกกับนิวสิบแปดว่าโรงเรียนสารศาสตร์เนี่ยมอบคลิปกล้องวงจรปิดให้ผู้ปกครองเฉพาะของวันที่ยี่สิบสองกันยายน
เมื่อเช้าพอดีน้องใน ดีน้องในกลุ่มเนี่ยก็ไลน์มาบอกว่าเอ้ยพี่ สามคลิปเมื่อวานเนี่ย สามห้องเนี่ยได้แค่หนึ่งนะสองห้องไม่ได้บอกอ้าวอีกสองห้องทำไมไม่ได้ล่ะ
ทำให้พบว่ามีภาพครูพี่เลี้ยงเนี่ยนะครับทำร้ายเด็กนักเรียนเพิ่มอีก
ก็บอกตำรวจเขาแจ้งว่าน้องเขาแจ้งนะน้องเขาแจ้งว่าตำรวจบอกว่า
ขณะที่ผู้ปกครองรายอื่นก็ยังต้องการภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมแต่ทางโรงเรียนแจ้งว่าได้มอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้ว โดยมีจำนวน สาม ห้องนะครับที่ยังไม่มีคลิปวงจรปิด ก็คือห้องเรียนอาเซียนอนุบาลหนึ่ง หนึ่งห้องนะครับ แล้วก็ห้องเรียนอินเตอร์อนุบาลหนึ่งอีกสองห้อง ซึ่งผู้ปกครองได้สอบถามกับเจ้าหน้าที่ แต่ได้รับแจ้งว่าไฟล์คลิปดังกล่าวนั้นมันเสีย แต่ทางผู้ปกครองก็เรียกร้องให้นำออกมาเพราะเชื่อว่าหากไฟล์คลิปมันเสียจริง มันต้องกู้ภาพคืนได้อย่างแน่นอน ฟังเสียงผู้ปกครองท่านนี้กันหน่อยครับ
พอดีน้องในกลุ่มเนี่ยก็ไลน์มาบอกว่าเฮ้ยพี่สามคลิปเมื่อวานเนี่ย สามห้องเนี่ยได้แค่หนึ่งนะอีกสองห้องไม่ได้บอกอ้าวอีกสองห้องทำไมไม่ได้ล่ะ ก็บอกตำรวจแจ้งว่าน้องเขาแจ้งนะน้องเขาแจ้งว่าตำรวจบอกว่าคลิปเสีย น้องเขาเลยบอกว่าถ้างั้นพี่ไปส สอนอให้ผมหน่อย ไปถ้าเกิดพี่อยู่โรงเรียนพี่ไปสอนอเลยพี่ไปเอาคลิปของเราออกมาให้หมดก่อนถ้าเอาได้ทั้งหมดก็ออกมาเลย ก็ผมก็กังวลใจเหมือนกันก็ เมื่อเอาไปวันเดียวคลิปเสียแล้วหรออะไรเงี้ยแล้วเราก็คุยกับพ่อแม่น้องที่เขาเขาเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาบอกพี่ไม่มีทาง กล่องนั้นเอาไปทั้งกล่องต่อให้เสียมันก็กู้ได้มันมันมันไม่ใช่แบบเอาไปวันเดียวโดนฝนมันเสียหมดอะไรเงี้ย เราเราก็ถามกังวลไหมก็กังวลเพราะว่า คุณเอาไปแค่นี่ยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะถ้านับไปแล้วเนี่ยหลักฐานคุณหายแล้วสองห้องคุณบอกว่าคลิปเสีย ก็ถามว่ากังวลไหมกังวลผมถึงได้แสลนเดินมาหาผู้พี่นักข่าวเลยว่า ต้องเรียกว่าแสลนเลยนะผมบอกตรงเลยหน้าด้านเลย ก็คลิปจากโรงเรียนผมใช้เอกสารจากตำรวจ ขอจากทางโรงเรียนได้ได้มาแล้ว แต่คลิปที่อยู่ที่ตำรวจเนี่ยผมไม่รู้จะเอาอะไรแงะออกจากตำรวจได้เหมือนกันเพราะผมคุณเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอ่ะคุณเป็นเจ้าหน้าที่รักษากฎหมาย ถ้าคุณบอกไม่ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมต้องทำยังไง
คือตอนนี้คุณผู้ชมฮะคลิปจากกล้องวงจรปิดต้องเรียกว่ายิ่งดูมันยิ่งเจออะคุณเน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครูจุ๋มไปละครูอิ่วไปละมีครูฟิลิปปินส์ด้วย
ใช่ครูฟิลิปปินส์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไปปรากฏว่าทำร้ายร่างกายเด็กในคลิปนะไปกระชากแขนเด็กนะคะแล้วครูก็สอนอยู่ในห้องเดียวกันกับครูจุ๋มด้วยก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าหนีหายไปแล้วแหละแต่ว่าทางตมของนนทบุรีตามตัวเจอแล้วนะคะโดยครูอ้างว่าไม่ได้ทำร้ายเด็กนะคะก็คือที่ต้องไปกระชากแขนเนี่ยเพราะว่าเด็กเขาน้ำมูกไหลก็เลยจะพาเข้าไปล้างหน้าล้างตาในห้องน้ำค่ะโดยชาวต่างชาติรายนี้นะคะมีชื่อว่านายมาวินค่ะเป็นชาวฟิลิปปินส์ครูสอนภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่มี work permit นะคะทำงานโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตตำรวจพอไปเจอตัวแล้วเนี่ยก็เลยควบคุมตัวนำตัวไปแจ้งความต่อร้อยตำรวจเวรสภ.ชัยพฤกษ์ค่ะในข้อหาทำงานโดยไม่ได้ไม่ได้รับอนุญาตนะคะส่วนกรณีภาพเหตุการณ์ในคลิปนะคะนายมาวินเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยว่ายืนยันเลยนะว่าไม่ได้ทำร้ายเด็กแค่จะพาเด็กเนี่ยไปเข้าห้องน้ำเนื่องจากไปเห็นว่าเด็กเนี่ยมีน้ำมูกไหลลงมาจะถึงปากอยู่แล้วแล้วก็เด็กเอามือไปเช็ดน้ำมูกเปื้อนใบหน้าตนเองก็เลยไปชี้สั่งให้เด็กเนี่ยลุกไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าเด็กไม่ยอมลุกนะคะครูมาวินก็เลยเดินเข้าไปหาแล้วก็ใช้มือเนี่ยจับแขนเด็กให้ลุกขึ้นมา เด็กก็ขัดขืนอีกไม่ยอมลุก ครูมาวินจับตัวเด็กลุกขึ้นไปก่อนที่จะบังคับให้เด็กเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำค่ะ ส่วนเรื่องที่ครูจุ๋มไปใช้ความรุนแรงกับเด็กครูมาวินเคยถามครูจุ๋มแล้วนะคะว่าใช้ความรุนแรงแบบนี้ไม่มีปัญหาหรอ ครูจุ๋มก็บอกว่าไม่มีปัญหาค่ะ เพราะเป็นระบบโรงเรียนของประเทศไทย ครูเนี่ยสามารถทำโทษนักเรียนได้ จากนั้นครูมาวินก็บอกว่าก็เลยไม่ได้ติดใจอะไร เพราะว่าตนเองเนี่ยก็เพิ่งจะมาสอนภาษาได้ไม่นาน
ผมเนี่ยมาสะกิดใจคำว่าที่ครูจุ๋มบอกกับครูต่างชาติคนนี้ว่าเป็นระบบโรงเรียนของประเทศไทย
ค่ะ
ที่ครูสามารถทำโทษนักเรียนได้โอ้โหคำพูดนี้มันสะท้อนหลายอย่างนะคุณเนนะ
อืม
แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยคือมันก็สร้างความเข้าใจผิดให้กับคนต่างชาติด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ทางด้านพันตำรวจเอกสถิตพรบุญยรัตพันธ์ผู้กำกับสภ.ชัยพฤกษ์นะคะ กล่าวว่าตอนนี้เนี่ยทางตำรวจยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับทั้งนายมาวินครูฟิลิปปินส์คนนี้หรือว่าคุณครูคนอื่นๆแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าต้องรอสอบปากคำจากเด็กผู้เสียหายก่อน ถึงจะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีได้นะคะ วันนี้ตำรวจพร้อมกันกับอัยการ แล้วก็เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพจะเริ่มสอบปากคำเด็กเป็นครั้งแรกนะคะสามคนก่อนเดี๋ยววันที่สองจะสอบเพิ่มอีกสามคน และวันที่สามสอบเพิ่มอีกสองคน รวมเป็นแปดคนด้วยกันค่ะ ตามที่มีผู้เสียหายเนี่ยมาแจ้งความเอาไว้ โดยคาดว่าหลังจากนี้นะคะ ก็น่าจะมีผู้ปกครองของเด็กนักเรียนรายอื่น ทยอยเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมอีก
ครูมาวินจะพูดอย่างไรก็เป็นสิทธิ์ของครูมาวินแต่ว่าก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนนะครับขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมฮะดูข่าวเราก็ต้องดูให้รอบด้านให้มันเป็นคุณกันหน่อยนะครับทางด้านจิตแพทย์เองนะครับก็มีการเตือนผู้ปกครองนะครับให้รับมือหากเด็กนั้นเจอกับความรุนแรงแบบนี้เราจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างนะครับที่หลักๆนะครับผู้ปกครองเองก็ต้องมีความเข้มแข็งก่อนอย่าเพิ่งวิตกจริตจนมากจนเกินไปเดี๋ยวจะทำให้เด็กยิ่งเครียดไปใหญ่แพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญนะครับจิตแพทย์จากสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์บอกว่าผลกระทบนะครับที่เกิดขึ้นกับเด็กนั้นมีหลายระดับตั้งแต่ไม่กระทบเลยจนถึงกระทบอย่างมากสิ่งแรกที่จะต้องทำครับก็คือต้องทำให้เขานั้นรู้สึกว่าเขาปลอดภัยแล้วก็ได้รับการจัดการในเรื่องของความกลัวแต่อย่าทำให้เด็กอยู่ในภาวะระแวดระวังความปลอดภัยมากจนเกินไปจนทำให้เด็กรู้สึกว่าโลกนี้มันน่ากลัวเกินเหตุส่วนกลุ่มที่รู้สึกว่าดูแลตัวเองไม่ได้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มอ่อนแอเปราะบางนะครับคนอื่นเนี่ยรังแกได้ก็ให้พยายามหลีกเลี่ยงจากสภาวะเช่นนี้ซ้ำๆเป็นระยะเวลานานครับเพราะว่านี่อาจจะเป็นแนวโน้มนะครับที่ทำให้เด็กคนที่ถูกรังแกเนี่ยไปรังแกคนอื่นต่อได้ครับเพราะว่าเขาเนี่ยเรียนรู้การใช้ความรุนแรงเนี่ยเป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งที่ทำได้เพราะว่าเขาก็ถูกกระทำและเขาก็สามารถกระทำกับคนอื่นๆได้เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในกลุ่มเด็กที่ต้องปรับตัวนะฮะปรับตัวยังไม่ได้เนี่ยกลุ่มนี้นะครับผู้ปกครองก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงให้เด็กกลับไปอยู่ในสถานที่นั้นนะครับเป็นการชั่วคราวอย่างเช่นการย้ายห้องเรียนนะครับแล้วก็ในสภาวะเช่นนี้นะครับเด็กเนี่ยอาจจะแสดงพฤติกรรมบางอย่างออกมาเป็นพฤติกรรมถดถอยเช่นปัสสาวะรดที่นอนทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีคุณพ่อคุณแม่ฟังอยู่นะฮะลองสังเกตดูได้หรือว่าเด็กนั้นมีพฤติกรรมเนี่ยงอแงมากๆคล้ายกับเด็กเล็กทั้งๆที่เด็กเนี่ยโตขึ้นมาแล้วพูดรู้เรื่องแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องอดทนให้มากขึ้นแล้วก็ต้องให้เวลาเขาได้ปรับตัวกับเหตุการณ์เหล่านี้สักพักส่วนเรื่องของการพักการเรียนนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเด็กแต่ละคนถ้าบางคนนะฮะไม่พร้อมจริงๆหยุดเรียนก่อนก็ไม่ใช่ปัญหา แพทย์หญิงวิมลรัตน์นะครับยังบอกอีกว่าความวิตกกังวลของพ่อแม่ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ที่พ่อแม่บางคนเนี่ยอาจจะวิตกกังวลเกินไปแล้วก็รู้สึกผิดยิ่งทำให้บรรยากาศภายในบ้านเนี่ยมันไม่ดีขึ้นมันอึมครึมนะฮะหากพ่อแม่คิดว่าที่ผ่านมาทำดีที่สุดแล้วให้กับลูกไม่ได้ผิดอะไรก็เดินหน้าเลี้ยงลูกต่อไปอย่างมีความสุขส่วนกระบวนการอื่นๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เช่นการสอบสวนก็ปล่อยให้ดำเนินการไปตามระบบไม่ใช่เลี้ยงลูกอย่างระมัดระวังจนเกินไปแล้วก็กลับมาหงุดหงิดเองเครียดเองนะครับ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งนะครับแพทย์หญิงจิราพรอรุณากูลกุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่นคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับเจ้าของ Facebook นะฮะเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านก็โพสต์ข้อความเอาไว้นะฮะบอกว่า ไม่มีใครมีสิทธิ์ทำร้ายใครแม้ในนามของความรักและความหวังดีเห็นไหมครับไม่มีใครควรตกเป็นเครื่องระบายอารมณ์ของใครนั่นไม่ใช่ความรับผิดชอบของเด็กๆเด็กที่ถูกกระทำ ที่เด็กที่ถูกกระทำนั้นควรได้รับความยุติธรรมและก็การเยียวยา อีกท่านหนึ่ง ขณะเดียวกันนะครับแพทย์หญิงจิราพรก็ยังเน้นย้ำด้วยนะครับว่าครูที่เห็นความรุนแรงแต่ไม่ทำอะไรเป็นส่วนหนึ่งของผู้กระทำความผิดและควรได้รับการตรวจประเมินด้านแนวคิดหรือปัญหาทางสุขภาพจิตด้วยแล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่าอย่าเกรงใจใครจนลืมเกรงใจลูกอันนี้ฝากถึงผู้ปกครองนะครับเป็นเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นที่
ค่ะ อืม
เราจะต้องใส่ใจลูกหลานกันให้มากขึ้นหมั่นถามเขาหน่อยนะ
สะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยของเราด้วยนะคะทำไมบางคนพบเห็นความรุนแรงแต่ว่าไม่ยอมทำอะไรเลยแบบนี้
ครับ
ซึ่งการปลูกฝังเนี่ยคงต้องต้องเริ่มปลูกจากครอบครัวของเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
และหลังจากเรื่องนี้มันแดงขึ้นมามันเป็นข่าวขึ้นมา ก็น่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ